สวัสดีครับอยู่กับผมนิยายของนายกระเบื้องนะครับ แล้วก็เช่นเคยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมนิยาย Ark the Legend ในตอนที่มีชื่อว่าปฏิบัติการทำลายล้างปืนใหญ่มอดไหม้ใน part ที่ 3 กันต่อเลย เบื้องหน้าคือพวกมอนสเตอร์เงาและผู้ล้างแค้น 40 เกือบ 50 ตัวเห็นจะได้ เหล่าอัศวินยังมุ่งหน้ายกโล่ขึ้นและเข้าปะทะโจมตีศัตรูที่อยู่ด้านหน้า นักธนูให้เคลื่อนถอยหลังและยิงสกัดการเคลื่อนไหวพวกศัตรูที่อยู่ด้านหลัง ถ้าแนวหน้าของมันแตกออกก็ให้ใช้รูปแบบสามเหลี่ยมเป็นหนึ่ง การเคลื่อนไหวของพวกองครักษ์แตกต่างไปจากก่อนหน้าในขณะที่คลอสเร่งพิจารณาสถานการณ์และทำการส่งถ่ายคำสั่งออกไปกองกำลังก็เคลื่อนไหวคล้ายกับเข็มนาฬิกากันไปแล้ว อัศวินทั้ง 50 คนต่างวิ่งออกไปเข้าปะทะกับมอนสเตอร์เงาด้วยโล่ พวกเขาเล็งพุ่งเข้าใส่เพื่อค้ำยันมอนสเตอร์เงากลับ ขณะที่ทางนักธนูซึ่งอยู่ทางแนวหลังต่างก็ปลดปล่อยลูกศรออกไปเพื่อหยุดยั้งพวกผู้ล้างแค้นให้เคลื่อนไหวได้ช้าลง ครั้งนี้นับว่าแตกต่างจากก่อนหน้าเมื่อพวกเขาทั้งหมดพุ่งเข้าปะทะจึงเริ่มการโจมตีแบบสลับกันไป ทุกคนต่างทำกันอย่างเป็นระบบเปรียบดังเข็มของนาฬิกาที่กำลังเคลื่อนตัว เมื่อพวกเขาช่วยเหลือซึ่งกันและกันเข้าต้านทานพละกำลังของพวกเขาจึงได้รับการยกระดับครั้งใหญ่ ผลลัพธ์นี้เป็นสิ่งที่ Justice Man เรียกมันว่าการฝึกแบบสปาร์ตัน โจมตีปีกทั้งสองข้างและพุ่งเข้าใส่ด้านหน้าอีกครั้ง หลังจากได้รับการฝึกสอนกลยุทธ์จาก Justice Man ความสามารถในการอ่านสถานการณ์ของคลอสก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลและยิ่งไปกว่านั้น ARK ยังยอมขาดทุนด้วยการทำอาหารจำนวนมากที่ให้ผลลัพธ์อันดีเยี่ยมเข้าไปอีกด้วย เมื่อสิ่งเหล่านี้รวมเข้าด้วยกันความสามารถของพวกเขาจึงสูงมากยิ่งขึ้นพวกองครักษ์นั้นจึงสามารถที่จะสำแดงทักษะที่เหนือล้ำยิ่งกว่าระดับเลเวลออกมาได้ เหมือนกับที่ Justice Man คาดการเอาไว้ ถึงกับเปลี่ยน NPC พวกนี้ได้เพียงแค่2 หรือ 3 วันเท่านั้น ARK ในตอนนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความนับถือจากใจจริง จะยังไงก็ตามถ้าหากเป็นเช่นนี้คงจะไม่ยากเกินไปที่จะเข้าถึงตัวปืนใหญ่มอดไหม้ด้วยกองกำลังขององครักษ์ มันเป็นเรื่องที่เขากังวลเป็นอย่างยิ่งก่อนที่จะออกจากปราสาท เมื่อพวกเขาต้องจัดการศัตรูจำนวนมากอีกทั้งยังต้องคอยเคลื่อนตัวมุ่งหน้าไปยังปืนใหญ่มอดไหม้ด้วยกองกำลังขนาดเล็กเช่นกันพวกเขาเหล่านี้ยังคงต้องไปให้ถึงปืนใหญ่มอดไหม้ให้ทันเวลา ทั้งสองเรื่องนี้นั้นนับว่าเป็นความกังวลที่ ARK อดคิดไม่ได้ แต่ในการศึกครั้งนี้กลับทำให้เขามั่นใจว่ามันมีความเป็นไปได้แฝงอยู่ พวกเราจะจัดการ monster พวกนี้ให้เร็วที่สุดและมุ่งหน้าไป เดดริก เจ้ากะโหลก แผน A ขอรับ กรักกรักกรัก ด้วยหนึ่งสมุนปีศาจที่กลิ้งไปบนพื้น และอีกหนึ่งที่โบยบินไปในอากาศ ARK เองก็ได้เข้าร่วมการศึกในครั้งนี้ อัตราความสำเร็จการโจมตี critical ของเขาเริ่มระเบิดพลังออกด้วยการใช้ดาบเข้าโจมตีใส่ เขาโต้กลับศัตรูทุกตัวด้วยพลังโจมตี critical หลังจากนั้นจึงเตะพวกมันให้ปลิวไป เมื่อ ARK ระดมกำลังการโจมตีพวกนี้เข้าใส่ พวก monster เงาจึงโดนสถานะผิดปกติเล่นงานเข้า การต่อสู้กับ monster เงาในตอนนี้ ARK สามารถที่จะเผชิญหน้ากับพวกมันได้ถึง 5 ตัวเพียงลำพัง และนอกจากนี้แชมบาร่าเองก็มีทักษะที่ไม่ด้อยไปกว่า ARK อีกฝ่ายนั้นไม่ได้โจมตีอย่างอุกอาจซึ่งหน้า เพียงแต่ว่าลากพวกมันออกไปตามแต่ที่ต้องการ แน่นอนว่าอีกฝ่ายสามารถที่จะสู้กับพวกมันได้ 3-4 ตัวเพียงลำพัง ด้วย ARK และแชมบาร่าที่เข้าต้านทานพวกมันมากกว่า 2 ใน 10 ของ จำนวนกองกำลังศัตรู พวกองครักษ์จึงสามารถที่จะผ่อนแรงไปได้อยู่พอสมควร ด้วยการกระทำเหล่านี้มันจึงใช้เวลาเพียงไม่นานนัก ก่อนที่จะกำจัดพวก monster ไปได้หมด เป็นเพราะว่าได้เรียนรู้กลยุทธ์มา พวกองครักษ์จึงเสียพลังชีวิตไปเพียงน้อยนิดทำให้เวลาที่จะต้องพักนั้นลดน้อยลงไปด้วย และสามารถที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วขึ้นเช่นกัน แต่ทว่าด้วยจำนวนของ monster ที่เข้าขัดขวางเส้นทาง มันเหนือกว่าที่คาดคิดเอาไว้ยิ่งนัก กระทั่งว่าพวกเขาสามารถที่จะจบสิ้นการต่อสู้ได้ภายใน 10 นาทีต่อรอบ แต่ว่ามันก็ยังคงต้องใช้เวลามากถึง 2 ชั่วโมง 20 นาที เพื่อให้เข้าถึงตัวกระบอกปืนใหญ่มอดไหม้ หลังจากเสร็จสิ้นการจัดการ monster กลุ่มสุดท้ายและขึ้นไปบนเนินเขา พวกเขาก็ได้พบเห็นปืนใหญ่ขนาด ที่สร้างมาจากโลหะ และกำลังจมอยู่ภายในความมืดมิด นั่นคือปืนใหญ่มอดไหม้เหรอ ปืนใหญ่มอดไหม้มันมีความสูงอย่างน้อยก็ 20 เมตร ด้วยด้านข้างของมันที่สร้างขึ้นด้วยแผ่นโลหะที่ติดกันไว้อย่างแน่นหนา มันดูคล้ายกับแขนขนาดใหญ่ที่ยื่นยาวออกมาก็ไม่ปาน เปลวเพลิงสีดำกำลังสั่นไหวคล้ายกับรูปมือ 5 นิ้วอย่างแปลกประหลาด มันเป็นอาวุธที่คล้ายกับแขนขนาดใหญ่ที่สามารถยิงพลังมานาออกมาได้ เสียงของพื้นที่สั่นสะเทือนในขณะที่มันเริ่มหันทิศทาง ถึงแม้จะเชื่องช้า แต่ตอนนี้มันกำลังรุกคืบเข้าใกล้ระยะห่างระหว่างปราสาทแจ็คสันอยู่ แน่นอนว่าปัญหาในตอนนี้ก็คือ monster กว่า 300 ตัวที่คอยคุ้มกันอยู่รอบๆปืนใหญ่มอดไหม้ ที่เหลือก็ทำได้แค่ รอคอยและเชื่อใจจัสติสแมนกับกองกำลังสำรองแล้ว ในตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 20 นาทีก่อนที่กำหนดเวลาจะหมดสิ้น ถึงกระนั้น ARK ก็ยังคงอดทนรอคอย องครักษ์ทั้ง 30 คนไม่สามารถโค่นล้มศัตรูถึง 10 ตัวด้วยกำลังเพียงลำพังได้แล้ว ทั้ง ARK และแชมบาร่าหรือกระทั่งกองกำลังสำรองนั้นก็ไม่อาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้ได้ ดังนั้นแล้วเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเดิมพัน เวลาผ่านไป 10 นาที คลอสจึงถามออกด้วยน้ำเสียงที่เป็นกังวล นี่เจ้ากำลังรอคอยอะไรอยู่หรือ พวกเราเหลือเวลาอยู่อีกไม่มากแล้วนะ ผมรู้ แต่ว่าตอนนี้ทำได้เพียงแค่รอคอยเท่านั้น เจ้ากำลังรอคอยผู้ใดอยู่กันนะหรือว่าพูดถึงท่านอลันนะ ไม่ เป็นจัสติสแมนนิมกับกองกำลังสำรอง แต่ว่าเจ้าไม่ทราบหรือว่ากระทั่งพวกเขาเข้าร่วม สถานการณ์มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปมากนักนะ ถึงเวลาที่ผมต้องบอกแล้วสินะ ที่จริงคือว่า และในขณะที่ ARK กำลังจะพูดกล่าวออกมานั้น แชมบาร่าที่กำลังพักผ่อนอยู่ทางด้านแนวหลังด้วยสีหน้าเรียบเฉย ถึงกับกระเด้งตัวขึ้นมา ARK เราโดนสอดแนม ในขณะที่ ARK หันศีรษะกลับด้วยสีหน้าแตกตื่น มอนสเตอร์เงากว่า 10 ตัวกำลังขึ้นมาจากทางเนินเขา พวกมันพบเจอปาร์ตี้ของ ARK เข้า และเร่งร้อนหันกลับไปอย่างเร่งรีบ บ้าจริงแชมบาร่า ARK และแชมบาร่าพุ่งออกไปราวกับลูกศรที่ถูกยิง และทำการพุ่งเข้าใส่มอนสเตอร์เงา พวกเขาทั้งสองเร่งร้อนวิ่ง และเข้าโจมตีใส่อย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยการโจมตี critical เมื่อนักธนูของกองกำลังองครักษ์เข้าร่วมด้วย มอนสเตอร์เงาจึงเริ่มตายลง แต่กระทั่งว่าเป็น ARK และแชมบาร่านั้น ก็ไม่อาจจะสามารถกำจัดพวกมันทั้งหมดได้ภายในระยะเวลาไม่กี่วินาที นอกจากนี้พวกมันยังเป็นหน่วยสอดแนม พวกมันไม่มีจุดประสงค์ที่จำเป็นจะต้องโจมตีสวนกลับ ขณะพวกมันที่เหลือเข้าขัดขวาง ARK และกองกำลังเอาไว้ หนึ่งในพวกมันก็เร่งร้อนหนีตายลงไปจากเนินเขาพร้อมกับส่งเสียงร้องที่ดังเสียดแหลมแทงหูศัตรูศัตรูแล้วก็ตูมมอนสเตอร์กว่า 300 ตัว หันหัวมายังยอดเนินเขาโดยทันที
เป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์
มอนสเตอร์กว่า 300 ตัวกรีดร้องออกมาขณะแผ่จิตสังหารพุ่งมายังเนินเขา ฮิปตันได้เหวี่ยงค้อนยักษ์ออกมา พวกผู้ล้างแค้นก็กำลังขี่กิ้งก่าพร้อมกับเหวี่ยงสวัสดดาบที่คล้ายกับเกิดอาการคลั่ง พวกมอนสเตอร์เงาที่ตามหลังมีอยู่อีกจำนวนมาก ลำพังเพียงแค่สิ่งเหล่านี้ก็สามารถกวาดล้างพวกเขาทั้งหมดได้แล้ว ก็ไอฮิปตันนี่ก็เป็นตัวใหญ่ๆนะครับ ที่มีการกล่าวถึงไปเมื่อตอนก่อนๆหน้าเนาะผมจำได้แล้วว่าตอนไหน จะจบสิ้นแล้ว ถ้าหากว่า monster เยอะขนาดนั้นพุ่งเข้ามาแล้วก็ สีหน้าของพวกองครักษ์ต่างไร้ซึ่งสีเลือด ความสิ้นหวังฉายผ่านในแววตาของคอสออกมา บัดซบถ้าหากว่าจะเป็นเช่นนี้ อย่างน้อยก็ขอลากพวกมันลงนรกร่วมกัน ทุกคนเตรียมปะทะ ไม่ได้นะ ARK ร้องตะโกนออกมาขณะเร่งร้อนเข้าไปขวางทางคอสเอาไว้ หืมว่าอะไรนะไม่ได้เหรอ หมายความว่ายังไง ถ้าหากว่าพวกเราสู้แบบนี้ มันจะไม่มีความหวังที่จะชนะ แล้ว ที่พวกเราต้องทำในตอนนี้ก็คือป้องกันเอาไว้ ถ้าพวกเราป้องกันเอาไว้ได้ พวกเรายังคงมีหนทางจัดการ monster ทั้ง 300 ตัวให้ราบคาบ เจ้ากำลังจะบอกว่าจุดประสงค์ที่จะต้องทำตอนนี้ก็คืออดทนงั้นเหรอ ผมขอร้องละได้โปรดทำตามที่ผมพูด โปรดอดทนเอาไว้จนกว่าจะถึงเวลา นั่นคือหนทางเดียวที่พวกเราจะรอดชีวิต ก็ได้ แล้วโล่เคลื่อนทัพไปด้านหน้า ขัดขวางศัตรูที่พุ่งเข้าปะทะเอาไว้ ค้ำยันพวกมันเอาไว้ถึงที่สุด ขณะที่คลอสออกคำสั่ง พวกองครักษ์จึงเริ่มตั้งกำแพงโล่ขึ้นมา จากนั้นด้วยเสียงร้องที่น่าหวาดหวั่นพวก monster ได้เริ่มเข้าปะทะกับพวกองครักษ์ การโจมตีของทั้ง monster เงา และผู้ล้างแค้นส่วนใหญ่จะปะทะเข้าใส่กำแพงโล่ พลังป้องกันของโล่นั้นเหนือล้ำยิ่งกว่าพลังป้องกันของอุปกรณ์สวมใส่ทุกชนิดรวมเข้าด้วยกัน แน่นอนว่าพลังป้องกันนั้นจะไร้ประโยชน์ถ้าหากไม่อาจจะปัดป้องเอาไว้ และถ้าหากว่ากองกำลังเหล่านี้โจมตีออกไปโดยมีจุดประสงค์เพื่อป้องกัน ดังนั้นแล้วพลังอำนาจของการป้องกันพวกเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เป็นดังคาด พลังชีวิตของพวกองครักษ์นั้นไม่ได้ถูกลดทอนไปมากนัก จากการพุ่งเข้าปะทะของ monster นับ10ครั้ง แต่ด้วยจำนวนที่ถาโถมเข้าใส่ อีกทั้งยังมีฮิปตันที่ไม่อาจจะป้องกันเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ เป็นเพราะว่าพวกมันมีความสามารถทำลายการป้องกัน ด้วยการเหวี่ยงอาวุธที่คล้ายกับกระบองเข้าใส่ อีกทั้งมันยังเป็นการเหวี่ยงการโจมตีจาก monster ขนาดยักษ์ โอ้ยเคร่ง เมื่อฮิปตันเหวี่ยงค้อนของมันเข้าใส่ กองทหารองครักษ์3หรือ4นายถึงกับปลิวไปพร้อมอาการมึนงง เพียงฮิปตัน2ตัวที่ปรากฏขึ้น ก็ได้ทำเอารูปแบบแนวป้องกันขององครักษ์พังทลายลงในทันที แชมบราฝากจัดการฮิปตันทางนั้นด้วย ชิ นายใช้ฉันคุ้มเกินค่าจริงๆนะ นี่อย่าบ่นนะ ยังไงนายเองก็จะได้สำเร็จภารกิจด้วยนี่นะ ภารกิจพวกนี้ฉันไม่ได้สนใจเลยสักนิด นี่จะบอกกี่ครั้งกันนะ นายถึงจะยอมเข้าใจนะ แชมบาร่าต่อว่าออกมาในขณะที่พุ่งเข้าใส่ฮิปตันด้านหนึ่ง ด้วยโบนัสธาตุความมืด มีเพียงแค่ ARK และแชมบาร่าเท่านั้นที่สามารถจะต่อสู้ด้วยตัวต่อตัวกับฮิปตันได้ เดดริก ไปดึงดูดความสนใจ เจ้ากะโหลก โจมตี แผนซี โอ้โอ้โอ้ ARK วิ่งวนรอบฮิปตันในขณะที่เริ่มสร้างความเสียหาย critical เข้าใส่ พวกมันเคลื่อนไหวเชื่องช้า ดังนั้นแล้วจึงมีโอกาสสูงที่จะโจมตี critical ได้สำเร็จ ยิ่งไปกว่านั้น ด้วยความเสียหายโบนัสที่ได้มาจากการโจมตีประสานของสมุนปีศาจ อีกทั้งยังมีการโจมตีสวนกลับที่จะสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเข้าไปอีก ความเสียหายที่โรมรันเข้าใส่พลังชีวิตของฮิปตันตอนนี้จึงลดถอยลงอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งมันร่วงลงไปกองกับพื้น ถัดมาจากนั้น ARK จึงมุ่งหน้าออกไปปล่อยการโจมตีเข้าใส่ พร้อมกับหลบการโจมตีขณะที่พุ่งปะทะกับมอนสเตอร์เงา มันนั้นไม่เหมือนกับการหลบการโจมตี การปัดป้องด้วยดาบจำเป็นจะต้องถูกลดทอนพลังชีวิต แต่ว่าเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นอีก พื้นที่ในตอนนี้มันทั้งเหม็นเน่าและลื่นแฉะเพราะว่าหมอกมืด เป็นดังนั้นแล้ว ARK จึงไม่สามารถจะหลบเลี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพดังปกติได้ ที่แย่ยิ่งไปกว่านั้น การโจมตีนับสิบถึงกับโรมรันเข้าใส่พร้อมๆกัน การหลบเลี่ยงพวกมันทั้งหมดนั้นจึงไม่อาจที่จะเป็นไปได้เลย แต่แล้วสถานการณ์ก็แย่ลงไปอีกครั้ง เขานั้นไม่อาจที่จะเมินเฉยต่อการที่พลังชีวิตเริ่มลดน้อยลงทีละนิด ด้วยการปัดป้องทุกการโจมตีด้วยดาบ นอกจากนี้ความทนทานตัวดาบก็ยังสูญเสียไป เพราะว่าเขาสกัดการโจมตีอีกด้วย ชิ บ้าจริง ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเราทนได้อีกไม่นานแน่ จากนั้นในระหว่างที่ ARK กำลังส่งเสียงครางต่ำอยู่ เขาได้ปัดป้องแขนของมอนสเตอร์เงาอีกตัวที่กำลังพุ่งเข้าใส่ จากนั้นหน้าต่างข้อความจึงเด้งขึ้นมาพร้อมกับเสียงแตรเป่าดังแสดงความยินดี ติ้ง ท่านได้เรียนรู้ทักษะใหม่ ปัดป้อง วงเล็บ ขั้นต้น มีผลต่อเนื่อง ท่านได้เป็นผู้คุ้นชินต่อการปัดป้อง โดยการปัดป้องการโจมตีของศัตรูด้วยการใช้ดาบเพียงอย่างเดียว ตอนนี้ท่านสามารถปัดป้องการโจมตีของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เมื่อทำการปัดป้องสำเร็จ พลังป้องกันจะเพิ่มขึ้น 3 เท่าจากความเสียหายของดาบ และดาบจะไม่สูญเสียค่าความคงทน จากนั้นประกายแสงก็ได้ปรากฏขึ้นพร้อมกับหน้าต่างใหม่ ติ้ง ทักษะต่อเนื่องใหม่ได้ถูกลงทะเบียน ทักษะต่อเนื่องใหม่ได้ถูกลงทะเบียน ทักษะต่อเนื่อง เมื่อทักษะอย่างน้อย2อย่างได้ถูกใช้งานอย่างต่อเนื่อง พวกมันจะได้รับการลงทะเบียนโดยอัตโนมัติให้เป็นทักษะต่อเนื่องใหม่ ถ้าหากทักษะใช้งานออกได้สำเร็จ ทักษะต่อเนื่องจะทำงานและมอบโบนัสพิเศษต่อเนื่องให้กับท่าน แต่ทว่าหากหนึ่งในทักษะต่อเนื่องใช้งานออกล้มเหลว ท่านจะได้รับบทลงโทษ ขณะนี้สามารถใช้งานทักษะต่อเนื่องได้ ติ้ง ทักษะสวนกลับฉับพลัน วงเล็บ ปัดป้อง บวก การโจมตีสวนกลับ การโต้กลับขั้นสูงที่ปัดป้องการโจมตีของศัตรูและทำการสวนกลับ หากทักษะต่อเนื่องสำเร็จจะเพิ่มโอกาส 50% ทำให้ศัตรูถอยหลังกลับเป็นระยะทาง 5-10 เมตร ถ้าหากทักษะต่อเนื่องล้มเหลว มีโอกาส 50% ที่จะโดนผลอัมพาตเป็นระยะเวลา 3 วินาที ทักษะต่อเนื่อง ARK จ้องมองหน้าต่างข้อความขณะที่เผยสีหน้างุนงง ในขณะนั้นเองมอนสเตอร์เงาได้ยื่นแขนของมันออกมา ARK ได้ปัดป้องแขนนั่นด้วยการเหวี่ยงดาบออกไป จากนั้นจึงลั่นการโจมตีกลับไปด้วยการหมุนตัว ในทันทีที่ประกายดาบเผยออกมานั้นเอง ทักษะต่อเนื่องก็ทำงานขึ้นมา มอนสเตอร์เงาถึงกับโดนเหวี่ยงตัวโยนถอยหลังกลับไปหลายเมตร มันพุ่งขึ้นไปปะทะกับฝูงมอนสเตอร์ที่อยู่ด้านหลังจนร่วงหล่นไปกองกับพื้น นี่สินะ ทักษะต่อเนื่อง ARK นั้นรู้สึกคล้ายกับว่าได้รับซึ่งแรงใจ ด้วยผลลัพธ์ที่พิเศษเช่นนี้ เขาสามารถผลักดันศัตรูกลับไปได้ร่วม 10 เมตร ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ มันยังมีประโยชน์มากขึ้น หากว่าทักษะจะสร้างความเสียหายได้เพิ่มมากขึ้นไปด้วย ARK เร่งร้อนพุ่งเข้าปะทะด้วยการใช้ทักษะต่อเนื่อง ด้วยความสามารถของเขา โอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จนับว่ายังมีน้อย ดังนั้นแล้วมันจึงไม่ได้ถูกผลักดันกลับไปเสียทั้งหมด แต่ด้วยความสามารถทางร่างกายของ ARK ที่ยอดเยี่ยม ในไม่ช้าเขาจึงสามารถที่จะจับจังหวะจนเพิ่มโอกาสที่จะทำมันได้สำเร็จมากยิ่งขึ้น สวนกลับฉับพลัน ตุ่ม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  พวกมอนสเตอร์ที่เข้าโจมตีใส่ ARK ต่างกระเด็นกระดอนถอยหลังกลับไปทั่วทุกทิศทาง ราวกับว่าทุกครั้งที่เขาลั่นการโจมตี หนึ่งในพวกมันก็จะลอยละลิ้วปลิวไปและล้มลงกองกับพื้น ด้วยสิ่งเหล่านี้ ARK จึงสามารถช่วยลดภาระที่เหล่าองครักษ์ต้องแบกรับเอาไว้ได้ แนวป้องกันนั้นจึงยังคงสามารถดำเนินการต่อไปอยู่ หลังจากที่ผ่านไปได้ 10 นาทีกว่าๆ ฉับพลันพวกเขาจึงได้ยินเสียงตะโกนสะท้อนมาจากอีกด้านของเนินเขา มาถึงแล้ว ARK แชมบาร่า คลอสและพวกองครักษ์ทั้งหมดต่างหันศีรษะกลับไปอย่างยากลำบาก ราวกับว่าต้องหักคอตัวเองก็ไม่ปาน ครับ นิยายในตอนนี้ก็ <laughs> จบลงไปแล้วเนาะสำหรับ part ที่ 3 ของปฏิบัติการทำลายล้างปืนใหญ่มอดไหม้นะ ก็ดูเหมือนว่า พระเอกของเราเนี่ยจะได้รับทักษะใหม่มาเนาะเป็นทักษะ ตัวนี้ผมถ้ามองไม่ผิดมันน่าจะเป็น passive เนาะทักษะติดตัวเพราะว่ามีผลต่อเนื่อง แล้วก็ทำได้เพียงแค่คอยต้านทานป้องกันเอาไว้เนาะเพื่อรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ว่ารอคอยอะไร ตอนสุดท้ายก็ได้มีเสียงตะโกนนะว่ามาถึงแล้วไม่รู้ว่าใครตะโกนแล้วเราเพื่อเป็นการรับรู้เรื่องราวต่อไปก็ติดตามตอนต่อไปกันเลย